กราบสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวเฮืองเซาลาวคือเก่าเด้อพี่น้องกราบสบายดีสู่ผู้สู่คนเด้อตอนนี้กำลังสิไปหับน้องแบงพี่น้องเอ้ยน้องแบงกะอยู่เฮือนเซาเมืองเพิ่นเดี๋ยวเฮืองว่าสิไปถ่ายเอาเด็กน้อย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกำลังออกไปพี่น้องเอ้ยเป็นผู้อัดประตูเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
โอ้ หลานกูป้าเยี่ยมมาก เอาไหมเอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมสบายดีปะลุงไหมหนึ่งสอง
สบายดีปะลุง
ป้าเฮ้ยเอ้ยหลานเจ้า หลานเจ้าพัฒนา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
กราบสบายดีสู่ผู้สู่คนอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง น้องแบงค์นะไปลินแต่เศร้าๆมาแล้วก็เมื่ออีกพี่น้องเอ้ยกำลังสิไปหาเพิ่นคือสิอยู่พุ่นเบิดเลยเนาะแก่งเพิ่นนะเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวสิไปถามเบิ่งน้องโอมน้องอองเพิ่นสิจักมาน้ำอยู่บ่มื้อนี้เนาะเฮ้ยเนาะเริ่มมีคุ้มเลยพี่น้องปุยปุยอากาศพี่น้องเอ้ย
มันจะ
กำลังตะเวนตะเวนตกดินพี่น้องแม่นบ่เฮ้ยถึงอยู่
อืม อืม
ตะเวนตกดินพี่น้องเอ้ยอากาศดีดีตอนค่ำมื้อนี้เจ้าซื้อหยังซื้อร้อยบ่
ที่มาลอย
ซื้อมาน้อย โอ้อีหลายจักปีแล้วสองปีปลายอ่ะบอกบอกบอกป้าลุงนู้นจักปีแหละ
ลุง
ป้าลุงเอ้ยสองปีปลายร้อยน่ะ
ลุงชมพี่บาย
โอ้ยหลานข่อยเว้าเป็นเด้อหลานข่อยนะ
ใช่ไหมเล่าหน่อยแม่ลุงพี่บาย
<laughs> พี่เว้าได้ไหม
ว้า
หน้ากระดำดำพี่น้องเอ้ยก็ขึ้นมาแต่ตลาด โอ้ยอีอีหลายอย่าโซอย่าโซลูกอย่าโซคนงามไผงาม บอกป้าลุงว่าไผงาม มาน้อยงามมาสิ
จะมีกราม
ห้องเพลงให้พังเนาะห้องเพลงให้ประเฮืองพังไว้ ปูปูตายห้องนั้นแล้วก็พี่น้องเอ้ยคำมืดมาแล้วก็เมื่อยเมื่อยเพื่อจะได้ขึ้นไปห้านกะหกเจ็ดโมงเพื่อสิปิดห้านแล้วอีกเมื่อยได้อพี่น้องเอ้ยจักสิหาเห็ดอีหยังเฮ้ย
ลำบัม
หาเห็ดหยังจะสิได้เงินวะ
บัมบัมบัม
ใกล้สิฮอดเลยพี่น้องเอ้ยหับน้องแบงกะ
ลำบัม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 
บัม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 
อ้าคันดังเลย
ใกล้ฮอดเลยพี่น้องเอ้ยอากาศตอนค่ำ
มา
ลำบัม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 
ว้าร้านข่อยห้องเพลงเป็นเด้อร้านข่อยเก่งว่าลูกไผนี่สมัครแม่จะซื้อหยัง
โอ้ย <laughs> ร้องเพลง
แม่ชื่อไม่พัด
พ่อเด้อซะ
ชื่อกระป๋อฮัม
ซื้อบ่ห้ามโอ้ยเจ้าก็จื้อซื้อเนาะ
เจ้าซื้อหยังซะ
เจ้าซื้อหยัง
ชื่อมาหน่อย
ซื้อมาน้อย เจ้าน่ะซื้อนะน้ำพิกกี้บ่เจ้านะบ่แม่นบ่นางพิกกี้โอ้ซื้อมาน้อยใกล้ฮอดเลยเด้อพี่น้อง
ไปชื่อมาหน่อย แม่ชื่อมาหน่อย
ฝนตกอยู่บ่เนาะอยู่ทางใต้ทางเหนือหรือว่าทางประเทศไทยเนาะ ฝนตกอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ อยู่ทางนี้นะฝนตกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ตกตกเกือบคู่มื้อเดี๋ยวนี้เนาะเฮ้ยเนาะกลางคืนเนาะ
แม่น
ฝนตกเกือบคู่มื้อเกือบบ่ได้บาเป็นทิศเลยพี่น้อง
ค่อยอ่ะ
บาเกือบเป็นทิศแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ยบ่บามื้อซ้ำเมื่อคืนนี่ก็ตกคืนนี่ก็ตก พี่น่าสิไปโรงเรียนบ่เจ้านะนางลอย
เอ้ย
โดยเมื่อเราเออ
ลอยลอยกันลอยกันลอยลอยลอย
อ่ะบอกป้าลุงหนูปีหน้าลอยสิไปโรงเรียน บอกป้าลุงได้ไหม
อารมณ์ ลูก
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแจ็คน้องแบงค์เพิ่นสิอยู่ไส
จะไปโรงเรียนเหรอ ไปนอนดีกว่า
คือสิ
ไปกินไหม
คือสิเมิดแห้งแหละพี่น้องลินตั้งแต่ไปโรงสีตั้งแต่จักโมงวะสิบเอ็ดโมงสิบโมงเนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย
คือสิ
แต่อีต้นลูกพี่น้องค่ำจึงมาหาบแม่ก็บ่มีเวลา
มื้อแลงนี่คือสินั่นอยู่นอนหลับไวอยู่
บ่มีเวลามาเจาะเพิ่นเพิ่นคือสินอนรับไว้อยู่มื้อแลงนี่ คือสิอยู่ในอยู่พุ่นแหละพี่น้อง
หมดแล้ว
โฮมกันอยู่ในพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
คุณ เห็นแล้วแม่ เห็นแล้วจะมาลงจะมาลงจะมาลง
โอ้ยสิไปไก่แล้วนะเจ้ามาเฮ็ด
มันเป็นหยัง
ขาเมื่อยบ่ที่รักฉันถ่ายคลิปที่รักจ๋า
สบายดีพี่น้อง
เอาโอมก็สิเมื่อน้ำปลาเฮืองบ่ อ่าแนะนำตัวแน่แนะนำตัวแน่ เอาพากันเต้นเลยพี่น้องเอ้ย หมดเพลงมี่
นี่พอสิผมผมผมเดี๋ยวนะจะได้มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอ่ะ
โอ้โหโหโหโอ้ป้าฝรั่งฝรั่งอย่าคิดบ่นะ
เดี๋ยวโอเซตันยังไว้ซื้อเด้อ
เดี๋ยวโอซิตันอืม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 
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
อ่ะโอมโอม
สบายดีพี่น้องโอ้
เออ
สบายดีละ
อ๋อง
สบายแล้วสบายดี ปาลุง อาจจะมีกาสบายดีปะลุง
สมาชิกสิเมื่อนำพี่น้องเอ้ยสมาชิก ผู้นี้ซื้อหยังผู้นี้ ผู้นี้ซื้อหยังลายรายงานตัวด่วน โดยผู้เสือลายนี่ซื้อหยัง
จะออกหน่อย
อ๋อสบายดีแล้วไอโอมสบายดีแล้ว
สบายแล้ว
โดยจักปีแล้วผู้นี้นะ
หกปี
หกปีโอ้ยคือหล่อแท้วะลูกไผวะคือหล่อแท้ ยังคนงาม
แล้วแม่งจะส่ง
<laughs> อายกล้องพี่น้องเอ้ยน้องสาว <laughs> ลีใต้ลีเหนืออยู่จ้าจ้าเป็นเหียงเนาะแซ่บบ่ลูก
แค่
เด้อเฮ็ดอันเฮ็ดพลังยาคิดให้เบิ่งแน่อยากเบิ่งพลังยาคิด
นี่
ป้าถ่ายคลิปเข้าไปอยู่ไหนไปอย่าเปิดเพลง
ได้ให้พลังขี้ให้เบิ่งด้วย
อ่ายับยับไปไกลๆเฮ็ดพลังยาคิดผู้ละคนนะน้องแบงเฮ็ดพลังยาคิดมาก่อนโอ้พลังยาคิดคือเป็นอะไรแบบนี้
โอ้โอ้ ตกขี้ควายเหรอ เอ้ย
ไม่อยากแวะซื้อโอซีตับ
ในที่สวย
เออหิวแห้งบ่
ชื่อยังเกาะ
เศร้าเลยดังนะพี่น้องเอ้ยดังเพิ่นก็กลับ
ตัด
โอซี
มาอีกแล้วพี่น้อง
ที่กาไฮยาโตนะ
ฮะ
ชื่อมีไฮยาโตนะ
จักสิเหตุอะไรพี่น้องเอ้ย
เออ
บุ้ยเขาจะชอบขายอ่ะ
ใครมีวิธีหักษากระบอกเด้อพี่น้องเป็นมาเศร้าได้ทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เราคน อ่าให้ให้อยากซื้อโอซีตับซื้อ
เป็นมาอีกแล้วฮะ
ซื้อโอซีตับ
เสือสีตัน
เปิดราคารถก็ ราคารถก็
อุ้ยไปเลยพี่น้องเอ้ยจะเปิดหลังคาโหลดประสาน
ไอ้บ่ได้
มีขึ้นแล้ว
นี่คือเราเขาหาเขาเลย
โอ้สมีปัญหาลูกซ้ำมามาขึ้นมาขึ้นมา
ไปหานะ
ได้เด็กน้อยสี่สี่คนพี่น้องอยู่ทางหลัง
สี่คนสี่คนเลยเด้อ
มีน้องน้องมี่น้องโอมน้องแบงน้องอองไผรอก็มูสามคนนี่นะบอกปลาลุงแน่ไผรอก็มู
หมูสามคน
อ๋อ
อองว่ารอก็มูน้องแบงตี้รอก็มูนะ
อืม แบ่งสิ
เออหรือว่ารอซ้ำกันบ่
เอ
เอ
เอ้
อ
อ
ยผู้ใดมีผู้สาวแล้ว
เขาบอก
โอมโอมอองออง
โอ้ ม
สิมารายงานเด้อพี่
โอมก็มีน้ำ
โอ้ก็มีรับ
น้อง
โอมมีหยัง
น้องโอม
โอ้มีผู้สาว
โอมมีผู้สาวไทยโรงเรียน
น้องโอมนะแฟน
โอ้
ไทย
เอาโอ้บอกโอ้ไปจีบผู้สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปอันน้องโอมนะแฟนเพิ่นจะซื้อคำหุ้งพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องแบง
ฮะแบ่ง แบ่งก็คือกัน
น้องแบงนะแฟนเพิ่นซื้อน้ำพล
เออ
และไอออง
เจนนี่บอกว่าห้ามไปมากน้ำพล
ไออองว่าแฟนไออองนะแฟนเพิ่นซื้อหยังเกาะ
เออโอ้ไป
เจนนี่
โอ้โอ้
อ๋อ แม่นบ่
โอ้ โอ้ไปจีบผู้สาวอยู่โรงเรียนโอ้
อ๋อ
บอกแม่
แม่นบ่ลูก
โอ้คือว่าสะ แม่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 
อภัยโอ้บ่แม่นบ่แม่นลูกโอ้ยพี่น้อง โอ้
เอาอะไร
โอ้พอแล้วพอแล้วบ่แม่นลูกบ่แม่นไอ้แบงเว้าหยอกลูกแบงเว้าหยอกบ่แม่นลูกพอแล้วลูกโอ้ยสิสมัครนะลูกพอแล้ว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 
เอาคือติดไปแบบนั้น เขาจะกินเขาแล้วแล้ว
โอ้ยบ่มักผู้สาว
พอแล้วเดี๋ยวป่าลุงหัวควันนะมึงดูหูหายจนหนาดำพอแล้วพอแล้วลูก
บ่มักผู้สาวเว้ย
พอแล้วพอแล้วบ่แม่นผู้สาวหมู่นะลูกนะหมู่นะโอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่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 มาตีน้องแบงน้องแบงขี้ดื้อนะ
เอาแบ่งเป็นคนเห็ดบ่
อืม
เห็นและแบ่งบอกว่าโอมน่ะมีผู้ชายอยู่โรงเรียน
ไผเป็นคนเหตุนี่นะ
สสมัยว่ามือละ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าหายพอแล้วพอแล้วบุนุสี่ห้าพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วบุมีไผเบาจะดอกลูกเอ้ยบุมีไผเบาจะดอกโอ้ยน้องแบงนี่
โอมสี่ โอมบอก คือตั้งไว้แบบนั้น เอาคือบ่อยากไปพ้นสุเจ้าเนาะ
อ่ะมานั่งมานั่งนะป้ามานั่งนี่มาลูกมา
คอย
ไม่อยากนั่งไม่ถูก
มานั่ง อ๋ออย่าโอ้อย่าซอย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 มา
อ่ะ
นั่งบ่นั่งใส่ซะ
เอากล่องยังไง
หายพี่น้องเอ้ยบอกว่ามีผู้สาวเลย
แม่ง
หายน้ำตาแตกน้ำตาแตนพี่น้องเอ้ยน้ำตาเป็นสายยืดลงอยู่ อุ้ยไอโอมเอ้ย กำลังเมื่อพี่น้องเอ้ย
อาจจะแปลงกล่องมัน มันอยู่นิ่งขึ้นเลยดินี่
โอ้ยน่ะ
เนี่ยเอ้าไอ้ซื้อกล่องใหม่บ่นี่
เป็นยังคือหายนะลูก
ไอ้เออเออจะบอกไอ้
โดย
เขาผิดเจ้า
ซื้อกล่องใหม่บ่นี่
โดย
พิษไผ่
อ๋อ
ผิดเจ้า
พิษแม่
เออ
เอาพิษแม่เห็นยังแม่บ่ได้เห็น
เอาเจ้าบอกแล้วนั่งนะ
บ่ให้นั่งคนขี้ดื้อมาเฮ็ดให้หมู่หายนะบ่นั่งน้ำดอก
ขอยับเดี๋ยวขอจุดสต็อปฮะ
ฮะโอ้ชิบตาย ทำไมหนีกัน
อารวาสเลยพี่น้องเอ้ย มันสีมันหาเพิ่นอาละวาด
แม่เอาผู้นึงไปนั่งหน้าเร็ว
เออเจ็บแต่ไผ เฮ็ดให้แม่เจ็บอีกเลยแบ่งนะโอ้ยเนาะ
ว้าวว้าว
นิสัยบ่ดีแบ่งนะ
เอาจะว่าว่ายัง
อืม เอาแนวใส่กล่องมาแตะปากข่อยบ่แม่นความพโยชน์นะ อองไปยังอองคือหัวขักแท้ออง
หัวแม่ง
เศร้าแล้วหายนะลูก
แม่นะเอาคนหนึ่งไปนั่งหน้าแนวมุดมา
เอามานั่งนี่มานั่งนี่ผู้
เออแม่
เอา
หนึ่งมา
ผู้หนึ่งก็คือโอมโอมจอยกอ
สามีมานั่งนะแม่ก็ได้มะ
น้าอยากนั่งน้ำเจ้า
เอาบัดให้มาคือบ่มาซะ
เออคือผมมาค่ะน้องสมี
น้าอยากนั่งน้ำเจ้า
มาก็มาสินั่งน้ำข่อยก็มา
เออเจ้าไหวแล้วนะ
เอามามีมาไว้มีมาไว้
มาเหรอเขาบอกเนี่ย
อืมให้สามีมาว่าอย่างนะ
มาเบิ่งเนาะ มาอะไร
คนยังว่าอย่างแท
ไม่เอานี่ลงแม่นี่
้ หืม
เอาข้างล่างน่ะ
อันนี้ลงบ่ลง
จะเปิดราคาผมนะ เปิดราคาผมน้องสมจักเนาะ
เอาลงลงอีก
ให้สิเปิดหลังคา
ฮะ
เปิดหลังคาอะไรเบิ่งปากก็ลืมเลยเลยก่อน นี่บ่
เฮ้ยมันเปิดตั้งนี่นะ
อุ้ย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 
นี่ เปิดตั้งนี่
โอ้เย็นสบาย
ไม่ค่ะที่มันเปิด
โอ้ ยเฮ้ย
สบาย
เย็นสบายบ่
ว้า
อย่าคืนอย่าคืนอย่าคืนลงลง
ว อ๋อหนาวเวเลย ไอ้ข้างนั้นมันก็บอกใครเนาะ แม่คอยเบิ่งน้ำแน่
แม่อยากขายบอดี้
บ่บ่บ่พอแล้ว
บ่อยมันใครบ่ได้
อ่ะนั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
แม่คอยดู เอาไม่เอาเลย
เบิ้ง
เถียงกันเลยพี่น้องเลยเอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี
สบายดีพี่น้อง